ครับก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้เราเล่นเกม Agar.io กันนะฮะ ก็ <laughs> เราจะมาเล่นเกม Agar.io สักสองสามตา มาตั้งชื่อว่าอะไรดี ก็เป็นเกมแดกจุดนะฮะ เฮ้ยเอาที่ให้ฮะสุภาพนะ กินรับประทานจุดนะฮะ ที่เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบเนี้ย กินเลยครับ กินไป ถ้าเราใหญ่กว่าพวกนี้ก็กินได้ครับตัวก็จะใหญ่มากประมาณนี้ ถ้ากินตัวนี้เราก็จะประมาณนี้ ก็เลยรอนะ ก็จะไม่รีรอนะ จะมาเล่นช่วงนี้น้องสุรชาติ จะ capture ก็เยอะนะ มา ตั้งชื่อว่าอะไรดี อัศวินาอะไรแบบนี้ ใช้ภาษาอังกฤษแล้วนะ อยู่เอ้ยต้องภาษาไทย จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มันมีเหรอ
คิวนี่ตามสื่อมามา
Capture นะครับ ไม่ใช่ capture กัน ใช้ capture กัน
ไอ้โดม
capture เอ้ยมันสะกดผิด capture มาได้เวลา <laughs> capture กินเรียบร้อยแล้วครับ capture เรา capture ได้แล้วครับจังหวะนี้ capture ครั้งเดียวได้นกสองตัวไอ้บ้าไม่ใช่มันเป็นคำกลอนมันไม่ดีมันเป็น สุภาพครับ อ้ายสวยสวยไปสวยไปสวยไปสวย ไปสวยไปสวยกินน่ะสวย งับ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 จับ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 อร่อยอุ้ยอร่อยเป๊ะอร่อยเป๊ะ
ไป ไปให้แม่ไปให้แม่ทำให้ ไป
E A E A E A บอก ก็เล่นกันต่อจังหวะนี้จะไม่รีรอไอ้
ไปแม่เรียก มานี่มานี่นั่นไป
กินโอ้โหแม่งโดนกินเลย งับงับงับอร่อยอร่อย อร่อยซุปไก่สกัด easy easy มุกมวก มาครับ ก็ตอนนี้ เป็นช่วงเวลาของ capture ตอนนี้ก็ชื่อศักดิ์สิทธิ์จะไม่มีทางตายแน่นอน1,000,000%ยำยำยำฮ่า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  ไม่มีทางตาย100%นะบอกเลย เห็นไหมบอกแล้วไม่มีทางตายแน่นอนงับงับงับ แล้วปล่อยเลยเดี๋ยว capture ได้เวลา ยังยังยัง งับไว้ยัง capture เลยพี่ capture ใส่เลย แชะเลยเดี๋ยว capture เลย capture ยังบอกนะเอ้ยเดี๋ยวแตก capture งับงับงับ ไปกันต่อครับจังหวัดงับโอ้โหเรียบร้อยประธานาธิบดีบราซิลเรียบร้อยไปเดินกินไป capture ตอนนี้อยู่ที่26งับงับงับอร่อยอร่อยชื่อนี้ capture capture ลือ capture capture ชื่อดีสองอึกอึกนิดหน่อยเอ้ยไอ้นี่คนเก่านี่หว่า โอ้ยไม่กินด้วยเลยไม่เล่นโอ้โหโดนจนได้ เอาแล้วเราก็จะเล่นอีกตาหนึ่งนะครับ แต่อย่างที่เห็นผิดต้องเขียนว่า เอ้ย number ว้าว what the fuck ฮะชื่อนี้แหละ คนไทยนอน นอนหงายเลย บอกชิวๆฮะ ก็มีการกระตุก อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุกงับโอ้ยยังยังยังยำยำยังยังใคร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 ได้เวลา capture ยัง งับงับงับอุ้ยอย่าเพิ่งกินสิจ้าน้องอย่าเพิ่งกินอย่า
ซื้อกับข้าวนะเขามี
เรียบร้อยครับ มาอีกรอบเดียวเท่านั้น จะเล่นให้เต็มสุดกำลังนะ ตอนที่แล้วจะอยู่ที่ตอนนี้จะอยู่ที่หนึ่งให้ได้ มาครับ มาแล้วมาแล้วกินมันโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับแม่
เนี่ยมาวัววันเลยเหรอ
มาครับมาแล้วโอ้กิน USA ไปแล้ว งับไปเห็นไหม number one กินได้ทุกอย่างครับโอ้โหสุดยอด สุดยอดแล้วสุดยอด มามามาไม่มีใครกล้ามากินเราหรอกโอ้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 รอบสุดท้ายแล้วต้องเล่นให้เต็มที่ number one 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 กินตัวสีแดงนั่นดีกว่า ฮ่าฮ่าติดมุมไปน้อง ยำ สอง งับ ยำโอ้ยไปไม่ได้ ตบโอ้โหไม่โดน
ครับ
ไม่โดน
แม่แม่เก็บ
วันนี้ยังไม่เล่นกันเลย
ยำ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 โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้โดนกินไปหนึ่งชีก
ตบมือยังวันนี้ยังไม่ตบมือกันเลยนะ ไอ้
โดนกินไปหนึ่งชีก โดนกินไปหนึ่งชีกเอาแล้วครับจังหวะนี้เจ้า
ไทยน้อย ผู้สาวผู้สาวป่ะ ผู้สาวผู้สาว
ยำยำเห็นไหมได้เวลาชีกอีกแล้ว
ผู้สาวอ่ะ
capture ไปหนึ่งรอบ
ผู้ขาวที่ไหนไม่เห็นมีเลย
คราวนี้ number one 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 เลยครับคราวนี้ number one แน่นอน
เผ็ดหวานไม่ต้องใส่พริกเยอะเลย
มาเลยครับมาแล้ว มาจังหวะนี้จังหวะจะกินไอ้มาจะเวลา capture มาอย่าไล่กินดิอย่ารวมตัวกันมันไม่ดี เลิกเลย number one ไทยบอก ไทยบอก สุรชาติ
มีไข่บอ
แคป
ผู้อยากกินนะ
จะ capture แล้วนะเว้ย
ผู้อยากกินนะ
งับยำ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 ไม่โดนอีก
นะ อันนี้นะ ทำไม บ่อยาก อยากให้ดูไม่อยากกิน
โอ้ตาย ยำไม่โดน
ไม่อยากกินเอามันเอามือออกเอามือออกก่อน
ยำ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 
มือออกเออ เนี่ย น่ะ
ปล่อยไม่โดนเซ็งเปะเลย สุรชาติ capture อะ ตรงนี้ก็ capture ไม่ได้คราวนี้จะอยู่ที่หนึ่งให้ได้เลยโอ้โอ้โอ้น้องๆมาแอบพี่แบบนี้พี่ก็เครียดสิ
ผีอยู่ตรงไหนอ่ะ
โอ้ยยำยำโอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นโอ้ยอ้าว
ผีอยู่ตรงไหน ต้องไม่รู้เรื่องกันแหละ
ตายโอ้โห
ก็ไม่รู้เรื่องกันแหละไปดูข้างบน
สวัสดีกันด้วยฮะก็ จบคลิปกันไปแล้วนะฮะก็ขอให้โชคดีในการเล่นเกม Agar.io ก็บ๊ายบายครับ